มาแล้วบัดนี้
เด็กตาดำดำปอปูดปอสามเรียนจบป
เฮ้ย โอ้โอ้ยข่อยนาลาเบิดเอา มากระซิบกระซาบแล้วบอกว่าอุ้งอิงออกแล้วนี่เด้อบัดว่าสิเอาไปงานต่อบัดว่า
พอ ใครต้องกับว่าเวิร์นปลุกลงเดินผุน
ข่อยประกาศอุ้งอิงเจ้าออกมายังบัดเอา
เอาเย่ยงอิงเนี่ยพยายุทธจื้อหนูอะไรตี
นั่นไผบัดนี้
อุ้ยอุกอังเนี่ยเว้ย
โอ้ยกูฟังจริงเลย
อุ้ยมันผู้ใดยันข่อยว่างัน
ที่สาม
สาม แต่สามรอยงานเด้อคุณจะว่าเป็นอามาพึ่งอามาพาดไตดิมันเอา มาเอาไปกินเนี่ย
ผู้ใดบอกโพโลไปเรียกกันว่าแจ๊กลุกขึ้นมาเลยไปเลยเนี่ย
เออ
อ่ามึงไอ้จักเอามาอย่างดอกดากกระได
ป้าหาด
อยากอายบ่บ่ที่นี่เอาอยากอายคนบ่เอา
ปืดมาหลายปนี้ขี่ได้แต่ละแม่ป้า
ห้องน้ำมีให้ครับ
อู้โมเมนต์ติมันเว้นผิดกันเลี้ยงศาสตร์อยู่หัน
จ้าขอบคุณค่ะ ศาสตร์กับสิพิษกันติดแล้วนี่แม่
อุ้ยรักนางศาสตร์กันเลยเนาะ ผู้ละคนมาแต่ฟังทางคุณเด้
เออ
บ่มานางเด้
ยังไง
มานอน นอนแต่บ่อยทีนี้ใส่จะมาหอดสาวหน่อยมือระเบียบกันสิตื่นบ่บู
โอ้แต่ไปเบิ่งเสียงอีสานเดี๋ยวเดี๋ยวมือสุดท้ายคุณสนะ
เขาบอกว่าแต่ลูกเซยตุยอยู่หุ่น
ใช่ล่ะ
หุ่น
อุ้ยมานอนคักนอนแน่เนาะ
อุ้ยอ่อนจ้อนนะ
เออ
อุ้ยเศร้าเล่นตลกประยุทธ์
เราสิไปเฮ็ดหยัง
ไปหาขายพัด
โอ้ยแม่นบ่ล่ะ
ไม่เขาจะได้เฮ็ดฮอดเงี้ยเหมือนนั่นน่ะ
ขายพัดนี่นะ
อือ
ถามเราไปแล้วเดี๋ยวขายบ่นั่นน่ะ
ได้ขายไปใหญ่ ยายยิ้มยายยิ้มแห้งหลายข่อยย่าน
ขาย
เอาไหนใครมีพัดคะ
อ้วน
อายกพัดขึ้น
โอ้ลายอะเนาะ
อายกขึ้นทุกคนค่ะไม่แจกสบู่นะคะแจกเงินเลยค่ะ
โอ้โห
อายกพัดขึ้น
อ่า
ยกขึ้น
โอ้ย
เอาโบกไปโบกมา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้เจ้ากับบ้านะมันเนาะ เบิ่งสภาพมันสิมาแจกเงินแล้ววะเนี่ย
ว้าวใหญ่
นะ
อุ้ยแต่เธออย่ามาเกาแต่วันนี้
ว่ามันก็เคยว่ามันก็เคยเก่า
ให้หยอกในเด้อ ท่าน
เออให้หยอกได้บ่เนี่ย
ท่านเป็นบ่คือเปิด ยูทูบ เบิ่ง
เจ้าของน่ะคือว่าแม่
ก็เลยจุกได้เดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
เงียบเงียวบ่อยที่ได้ใส่มือขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่นแต่จมไปเจ้าอีกนะ
เดี๋ยว พอ ไปว่ามันหิมะตกอยู่หลังเวที
เป็นยังไง
หิมะจะได้แต่ว่าจะเป็นสีเหลืองๆมากัน
เป็นยังละบ้านี้
ดอกกระถินมาลงขู่ลงใจข่อย เดี๋ยวนี้ไปตะยูแล้ว
โอ้ เหลืองเออเออเลย
เอออุ้ยอ่อนซ้อน
อ่อนซ่อนหยัง
คนหลายๆจังซี่ห้องน้ำไม่พอ
เป็นหยัง
อ่อนซ้อนห้องน้ำระบบสัมผัส
ระบบของอู้ทั้งทั้งวัดหลวงพ่อพระไสยวัดพระใจเขานี่เพิ่นเฮ็ดระบบสัมผัสคือเป็นรีโมทได้บ่
ตดซื้อประตูกับเปิดเราเอง
เฮ้ยอยู่ไสเด้อเว้ย
เอ้ยอยู่นี่เด้ข้างกุฏิ ว่าหยอกก็ได้เสียดอกเออ
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดดีอยู่
ปาดคนมาหลายโอ้ยคันแม่นเก็บบัตรที่บริสามล้านกว่าพุทธิบุญ เอาสังกะสีมาอ้อม
อ้อมจะไหนอ้อมมาท่านแล้วป่านนี้นั่นน่ะ
มาเบิ่งอุ๋งอิงเหรอวะติ
จ้า
เสียใจเรื่องวันนี้พ่อบอกเลขได้จ้า เพราะ
นะ
สิมาหาหมอลำไหม
หาหมอลำหาหมอลำไปใส่
จ้า แต่ยินข่าวว่าพหัวหน้าโจยุมานินบอสโจเพิ่นตั้งวงใหม่อีก
ตั้งวงใหม่ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาพี่น้องทั้งหนองคายเด้อพี่น้องทั้ง
จ้าไป
ไก่ทั้งไก่พี่น้องสปปลาวก็ได้เฮ็ดไปขามแดนมา
จ้า เออ
ไป ร่วมวงน้ำกันรับแต่อายุสิบหกปีเป็นต้นไป
เอานุ่มๆ
เอานุ่มๆเอาเอา
เอาทิวๆนี่
เท่าเท่าเทียวๆก็ไป
เออ
กองกันอยู่สาวน้อยนี่แหละ
เอามาให้เบิ่งเนี่ย
อยากเห็นมันว่าตอนนี้ลอยกว่างานแล้วเอออ่ะประกาศมา
อยากเห็น โอ้ พยยุทธ ไม่ใช่ล่ะ
พอทีเต้า
เอา
เต้ย เต้า
หนี มาหากวนหมอหลอกหมอลำเขาเห็นอย่างเลยนะ เนี่ย
ควรหมอลำยังไงหมอลำข่อยได้นั่นไหม
เอามันดมกาวอ้อมตลาดอยู่ไหมนี่แม่
คนละคน
พระเอกที่นี่
พระเอก
พระเอกไงมันคือพี่บ้าเด้ เอาล่ำบักละโอ้ยคือวันวันหน่อยนุ่มๆ เอ๊ะพระเอกยังว่าเท่าแท้
โอ้ย พ่อกับแม่ผู้ใดเขาด้วยเลยนี่
เอาล่ำจะเถียงกูได้พอ
และสมมติตัวข้านี่ มีน้ำเสือว่าขุนแผน
นี่ลำเพื่อนลำเพื่อน
ปื๊ด เสียงดีอยู่ตลาด
พ่อแม่เอ้ย
โอ้ยหมอลำขาดความอบอุ่นตัวนี้
เอาคือวางสั่น
มันอื่นหาแต่พอแต่แม่ไหม
โอ้ย
โอ้ยขันลูก
และเดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสัว
เออ
วันทองเอ๋ยกูสิบูเทมังชีว่ามึงจะต้องหมุน
สั่งมาศูนย์แทงมือนี้
ชีวาเจ้าสิบอยัง เอ้ย นอ
ขันจากนอนก็คือว่านอนเนี่ยมันอิ่มแต่วันจะออกมา
โอ้จะไหนว่าเราอยากนอนเลยเนี่ย
บัดสิลงจะเด้ออ้า
สังวาสลำเพลินมันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ตุ่มไม่เติน
ไหนไหน
เอาว่า
นายสุปสีพันลำ เดี๋ยวนี้สิบบันสาหาบันลือเขากระบอกว่าเมียเขามีสู่ไปพี่น้องเอ้ย ขุนแผนแสนเสียใจ เมียไปรักเล่นสู้มันมันก็สร้างเป็น
นี่นี่นี่ผัวไปลบเมียเล่นสู้
เออ
เรื่องนี้ขุนแผนเจ็บสถานนี่ปาดโคตรเพียดโป่งจ้วก
โอ้
นี่มันเจ็บอกปั่นไฟใหม่มันเจ็บใจปั่นฟ้าพาอีวันทอง หัวไปลงซ้ำนี่
เดี๋ยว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  อันนี้ปอบหรือตั้งมาห้องอย่างนี้นี่ก็ได้
มันปาดข้อข่อย
ปากเขาได้ดึงมีดออกจากปากไปป่ะเนี่ย
ปกติมันเห็นกูร้อนครับซะ
นี่อีวันทอง
เป็นอย่างไร
มึงยังไงจะหนีไปรักเล่นสู้ หัวกลับมามึงสั่นสัว อีวันทอง
เดี๋ยว
เนี่ย
กูจะเปี้ยงปั๊บไปนี่หรอกอ่ะ
เฮ้ย
วันทองจังไหนเดี๋ยวนี้เขาจะมาจ้างหมอลำหมอเบิ้งตินี่
เออเจ้าภาพเจ้าภาพ
มันเป็นวันทองติ
ว้า เจ้าภาพเลย
แล้ววันทองอยู่ใส่กันผมต้องหาวันทอง
วันท้องสากต่อไปยังสิออกครับ
ว่าท่านออกบอก
ครับสากนี้เจ้าภาพก่อนครับ
เอาหนีเอาหนีเอาหนีเอานุ่มๆก็นี่ เดี๋ยว
บอกฟังหน้าฟังหลังเนาะ เออเอามากลับมาลงมาเออแล้วตัวละมาตะไคร้ละมา
เอาหน่อยๆนุ่มๆเด้อ พ่อใจกับพี่จ้างเลยพอ
ว่าแล้วตัว มันมากับน้ำโขง
พอ โอ้ยก็จะมาแก่มาแดงแต่
เป็นว่าอยู่น้ำกันดีสิมาไหวกันบ่เนี่ย
เอาก็ได้ไหมเจ้าแม่
ไหวไผสัน
พอจะละเอียดว่าผีนั่นเลย
อยู่ใส่เลยนี่
จุ๊บแม่เจ้านั่นไหม
จะย่านหยัง
อุ้ยสังกล้าถาม
ย่านหยัง
อุ้ยมันก็ว่ามันผีตัว
ไม่อยากพอ
อุ้ยนกกระทาปิ้งบ่สุก
พ่อแต่ขี้เกียจแก่
โอ้ไอ้ข้างนอก ไป ยา
แม่งส่งหัวไม่ติ
ไป
เอาเออ
มึงว่ากูเป็นไผ
เอา บ่เหลียวบ่หูเจ้าเลย
เอาดีๆมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
บ่รู้ สอหาญาติมึงติเดี๋ยวนี้
ว่าว่ากูเป็นไผ
บ่รู้ บ่รู้
ไอ้กูรู้แล้วว่ากูเป็นไผ
เออบอกกูนะ
กูนี่มันเป็นมหาโจร
อยากปนจน
โจรปล้น
ขาไม่ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฉก
ปากหาพ่อหาแม่มึงอะไรก็เราประเทศแท้กูว่าฉันปากพี่กูจะเสียบใส่ปากห้านี่ใส่มึงเห็นประวัติเนี่ย
บักข้าในกระดาษอยู่ในมือกับว่าถือไว้กระดาษยังไงเขาไปอยู่นั่น อุ้ยเลยแต่ว่าขุนโจรเว้ย
เจ้าให้
ตัวซื้อว่าจังไหน
เฮ้ยกูคืออย่างเอา
โอ้
องค์ปริมาณ
แน่
องคุลีมาน มันบ่มีดอก
อุ้ยขาดเจ็บ
เอา โทษโทษ เวลางานไปจิบมือ มาเล่นมือเรียกน้ำตาแตกเลย
ว่าไงฮะมึง
เอาแจ้งเอาไหลไหลเอาแบบนี่เห็นป่ะพี่น้องเพิ่นว่าเต้ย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 เพิ่นว่า
อ๋อ เอาแบบนี้บ่
เอาทาง
เออ
อาหารเลย ว้าว
เอาได้ความจริง เออคือพิเศษแต่ว่า
โอ้ยดีแล้วดีทั้งนั้น แม่ขาได้พูดลูกพี่มึงอยู่ทั้งคุณ หลงสนมาอย่างนั่งนี่บ่เนี่ยเอา
หากันเองก็ได้
โอ้
แตกแค่แตกแค่อ้างว่างานมาแตกแค่ กินว่า
มาแต่ใส่เอ๊ะ
เอาคือไงกูโปรดวะ
ลูกกับมาล้ำนั่นแล้ว
โอ้ยมึงลำอย่างไหน
ย่ากินปิงจ้ะ
มึงซื้อมาจากไหน
มึงซื้อเขียวคำ
ยายกินปิง
จ้ะ
ห่วยสามเรียงเราบ่ได้ขุนแผนปริมาณยากินปี
เอาจะสั่นรับอย่างนี้ไปบอกหมอนั่นเด้อรับอย่างนี้เลย
แม่งสามเรียงกูว่าตายย้อนหมอลำจริงกูเหรอ
มาจากไหนเอ๊ะมาเนี่ย
ตาอ้าอย่างพอ ผู้ใดมนเรามา
เรกเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหลักแม่ลาวดีน้อง ใจพี่นั่งแค่น้อยนำน้ำลูกเสาคำปฏิบัติทั้งทำกับบันลูใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง โอ้ยดีดอก อีนี่วดา
ไม่อย่างนี้บ่ด่า
อีลาวดี
โอ้ปีนท้องตัวนั้นเลย
มึงมันน่าเป็นคนสองร่องสองปลอมลายจิตลายใจมึงลบกูมาอยู่นี่เช่าเหรอ ฮะมึงหงบอกว่ากูนั่งหามึงแทบดินแผ่นดิน เดี๋ยวกูเอาเงินก่อน
เอาเงินอาย
ขอบค่อยได้หลายจ้ะ ขอบคุณครับ โอ้ยญาติหลายไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ให้มาถอดให้มาถอดเพราะหนังยืนคุ้มอยู่นี่
ยืนที่ใส่
นี่ตะขัง
ย่านหาแต่แตก
เอาพระ
มา
โอ้ย
พอตัว
นมัสการพระเขาจุน
พระคุณเจ้า
อุ้ยอุ้ยพระจะไหนจะมาหลักธรรมชาติเนี่ยจะในว่าหลักธรรมชาติตาเราไม่ว่าสีเขียวเลยเลย
ของไปของมัน
เออ
ฉันตามหาเธอหูบอริวดา
ล่าวดีล่าวดี
ปีตังเราด้วย
จะบีบแห้งคนห้าเปียเสมออย่างนี้เลยบ่เนี่ย
ฟังหอกฟังฝนอย่างเดียวนะ
รวมมือแต่ของลูก
เอ๋ บ่เป็นรีบดาลาวดีอย่างนี้เจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพจะไหนมันเป็นตะทุกแท้
กูบ่มีกระจ้างในที่เก่าล่ะ
นี่สั่ง
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นขุนแผนตามหาน้องอยู่วันทองสาสวายแต่มันสิหาว่ามีอยู่แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษไปแต่ไหน อีวันทองโอ้โหกินโมฝันเลยโอ้ยพอตัวแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าพุทธมาไหว้นี่ อีวันทอง
หลวงพี่ช่วยหนูด้วย
เดี๋ยว ตัดคอมึงเสียพยาน เอาเรื่องเรื่องเรื่องคนบอกไปมืด
ยา อันน่ะ มึงแอบไม่ชุบกับพระมึงวะ เรียกพระดีตัวอย่างเชือกเอาหน้าตาคือลิง
บักผากมึงเอ้ยบอกอย่างมึงกับบ่เบิ่งหนามึงเนาะ
เนี่ย
หนามึงไงคือจังสี่ยำเราไข่ไปอีกไง
มึงคือที่ว่าจะของข้างนอกบอกหนีก้อยกอง
กองไป
ไป มึงโปรดเอานิ้วให้กูตอนนี้
เอาไปมัน
ไม่อยากเคียงนิ้ว อย่าเคียงนิ้ว
เออ ประกอบเขียนรถจากบาทนี่
คอยเห็นคอยข้าม
ไม่ยังละเล่น
เล่นแม่มึงเด็ก ตบแต่ตบมีสิทธิ์นะแม่
โต๊ะให้เบิ่งได้ตัวโต๊ะไอ้
มันดังแป๊ะตัวตบ
โต๊ะให้เบิ่งแน่ ขอโทษขอโทษ
ไอ้ตัวไปเบิ่งเอาไม้เขาใกล้ๆ
ไป
ไป
ลิงหัวเจียวลงไป
มึงกับบอกเกี่ยวไม่ได้มีมันอีกคนของคนของไปกูจะเป็นผู้ชายมันเอง ถอยไปโอ้ยยังไงถอยไป
โอ้ยม้วนกะทิม้วนกะทิ
มุ่นกะทิจะมาสแตกยังบาดเนี่ย
ม้วนหนังก่อน
บักองค์ปริมัน มึงหยุดตัวหันเดี๋ยวนี้
บักผีตาเหี้ย
มึงจะ
มึงจะเอานิ้วไหม
มึงกลับคืนมาเอานิ้วก่อน
บักปลาไหลมีหู เห็นแม่เย็ด
ใช่ล่ะ
ฉันไม่ ฉันไม่รู้นะฉันนอนนา
อุ้ยบอกเลขคนก็ถึงละหานอนน้ำพ่นละตี
ไม่เอาตัวรอดเป็นยอดดี
อันนี้ละตัวสำคัญของมัน
ง่ายวัดเรียนได้สามเดือนแล้วกู
จ้ะ หน่าคือว่าเป็นตาห้องแมวจะเม็ดเดียวนี้ แต่นับ ลุกขึ้น
อาบจะได้กูอาบน้ำอยู่
บักลา
โอ๊ยเออไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วมึงอะแต่แม่มึงเอิ้นพ่อกู
เป็นพระอีหลีบ่นี่
ไปดีเลยเนาะหาเลี้ยงเอออยู่นี่
อุ้ยดังมาโดงดีแท้ เป็นพระอีหลีบ่
เออ
พิสูจน์เบิ่งดู ใส่เบิ่ง มีมึงบ่นี่จะมาคือลิงขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่า
อ่า มึงใครจังสี่เวอร์มึงใส่จังสี่แต่อีผู้ปอบมึงมาใส่ โอ้ยมันกูอาย
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวยและทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณหรือดื่มโสมโอทีวิวแอปซีรีส์เรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสาน